LekKKChanel สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชม New Ativ รุ่นสปอร์ตค่ะ ครอบโลโก้สีดำเงา ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ พร้อม Daylight Light Guiding ดีไซน์กรอบไฟตัดหมอกใหม่ กระจังหน้าสีดำเงาค่ะ ล้อลอยปัดเงา two-tone นะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า ติดตั้งกันสาดติดตั้งเบ้ามือจับ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตกแต่งเมทัลลิกค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์แสงสีฟ้ามองเห็นอย่างชัดเจนค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ พร้อมมัลติฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานสะดวกมากๆเลยค่ะ หน้าจอ ดี วี ดี ทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay พร้อมกล้องมองขณะถอยหลังค่ะ แอร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เบาะวัสดุหุ้มหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีเทา ติดตั้งสครับเพจกันรอยค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากเลยนะคะ นั่งแล้วไม่อึดอัดค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ สปอยเลอร์แบบแนบนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ สเกิร์ตด้านหลังดีไซน์ใหม่นะคะ พร้อมคิ้วโครเมียม ติดตั้งครีบฉลามเพิ่มเติมค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เล็กติดตั้งถาดท้ายแบบเข้ารูปให้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน พี่น้องท่านใดที่ต้องการรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็กิ้งกังหรือทักเล็กมาได้นะคะ เล็กแนบไว้ให้ตรงหน้าโปรไฟล์เนาะ บางทีในคอมเมนต์บางคอมเมนต์เล็กมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าทางระบบเขาอาจจะปิดบังคอมเมนต์ไว้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะดูว่าในเรื่องของเอ่อไม่อยากให้เราให้รายละเอียดตรงนี้ก็ทักเล็กส่วนตัวมาได้นะคะ สำหรับวันนี้เล็กคงต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ